โอ้ ซิวอ่าว
โอ้ แน่นอน แน่นอน ปลาซิวอ่าวครับพี่น้องครับ เส้นก็ครับนี่ แหสองเส้นนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหหาปลานะครับ อยู่ห้วยพระบางนะครับ นี่บรรยากาศห้วยพระบาง บ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ เดี๋ยวเรามารอชมนะครับ สิหมานหรือบ่หมาน เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าเพิ่นสิหมานบ่ โอ้ พุ้น ทั้งพุ้นเพิ่นก็เตรียมคือกันครับพี่น้องครับ พุ้น ทั้งพุ้น ทั้งพุ้นเพิ่นก็เตรียมที่สิหว่านคือกันนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เอาพร้อมกัน เอาละ บาดนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ บาดนี้สิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ อ้าว ห้าวมาแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งสองคนเพิ่นนี่ผู้ใดสิหมานกว่ากัน เป็นจังไดครับ ฮะ เป็นจังไดครับ โอ้ ได้หลายตัวล่ะ โอ้ แน่นอน แน่นอนพี่น้อง เอามาเบิ่งกันครับบาดนี้ ปลาซิวอ่าวบ่ครับ โอ้ ได้หลายเติบเนาะ ถืกฝูงมันเลยตัวนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ปลาซิวอ่าว
เนี่ยเจนนะว่าสิ
สองเส้น
โอ้ ซิวอ่าว
โอ้ แน่นอน แน่นอน ปลาซิวอ่าวครับพี่น้องครับ อ้าว พุ้นละ ถ้าขึ้นทั้งพุ้นแล้ว อ้าว นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาซิวอ่าว โอ้ แหจักเส้นก็ครับนี่ แหสองเส้นนะครับพี่น้องครับ ถืกปลาซิวอ่าวครับ โอ้ หมานครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการหาปลาอยู่ห้วยพระบางนะครับ พี่น้องครับนี่ ห้วยพระบางนี่อยู่ในเขตของบ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าห่วน อำเภออุทุมพร โอ้ย ขออภัย อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องครับ โอ้ นี่นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศ ได้บ่ครับเจ้า ได้แล้วบ่ โอ้ ท่านได้บ่ ทางนี้ก็สิไปพุ้นละครับ บ้านฟ้าห่วนนะครับ พี่น้องครับ ไปบ้านฟ้าห่วนทางนี้